ใครที่คิดว่าตัวเองแก่แล้วครับผมอยากให้ดูคลิปนี้จริงๆครับผม ก็คือพี่เขาก็อายุ 50 ปีแล้วครับผม พี่เขาเริ่มซื้อบาร์มาแล้วก็ฝึกวันที่ 5 กรกฎาคมครับผม ก็คือถ้าผิดครับผมก็ผมบอกพี่เขาว่าอย่าวางบาร์แบบนั้นครับผมวางให้มันสนิท คือระวังก็คือมีเสื่ออยู่ค่าเดี๋ยวบาร์มันจะล้มเกิดอุบัติเหตุได้ครับผม ก็คือผมบอกว่าให้มองตรงก็คือพี่เขายังไม่รู้รายละเอียดท่าฝึกครับ แล้วก็พี่เขาก็มาฝึกอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ 9 กรกฎาคมก็หลังจากนั้นอีก 5 วันครับผม ก็คือเริ่มดีขึ้นครับผม แต่ว่าผมก็บอกพี่เขาว่าอย่าพยายามมองตรงครับ ให้ก้มหน้าลงกับพื้นตลอดเวลาแล้วครับผม ก็ถือว่าก็คือว่าโอเคครับผมสามารถ dip ลงได้อกถึงขนาดนี้ครับผมก็คือ ผมว่าก็คือเริ่มแข็งแรงก็คือพี่เขาเริ่มที่จะรู้แบบว่าไอ้ movement การเคลื่อนไหวแล้วครับ แล้วก็มาวันก็คือเนี่ยวันนี้ครับวันที่ 11 กรกฎาคมครับผม พี่เขาใช้เวลาทั้งหมด 7 วันครับผมปลดล็อกท่า dip ครับผมผมบอกเลยว่าครั้งแรกในชีวิตใช้เวลา 7 วันนี้ถือว่า โอเคเลยครับผมสุดยอดมากๆครับผมกับคนที่อายุ 50 ครับผม แล้วใครที่คิดว่าตัวเองแก่แล้วครับผม ผมอยากให้ดูคลิปนี้จังเลยครับผมเนี่ยครับครั้งแรกในชีวิตถ้าคุณเปิดใจ dip ครับผม พี่เขาเปิดใจคนที่เปิดใจเท่านั้นแหละครับผม คนที่เปิดใจก็จะถึงเป้าหมายครับผม อย่าอายที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง